สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักหลังเดือนกันยายนค่ะ 16-30 กันยายน 2564 นะคะ เป็นคลิปสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ สิงห์ และก็ธนูค่ะ เป็นการดวงแบบทั่วไปนะคะ General Reading ค่ะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงบ้าง ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวโสดนะคะ คลิปคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ปักหลังนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดจะเจออะไรบ้างคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานหน้าไพ่นี้ยังสามารถสลับฝั่งกันได้ เป็นไวท์เวอร์ซ่าในฝั่งของคุณและคนรักเก่าหรือคนคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่ก็ได้นะจ๊ะพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ปักนี้ได้เป็นไพ่2ดาบค่ะ 1ดาบ Tower 4ไม้ The High Priestess โอเค เริ่มเลยนะคะ พลังงานของ2ดาบนะคะ คือตัวตนของชาวโสดธาตุไฟนะคะ ปักหลังนี้นะคะ จะอยู่ในช่วงของสถานการณ์ของการต้องเลือก มีทางเลือกนะคะ การตัดสินใจ ความสัมพันธ์ที่เราอาจจะมีคนคุยนะคะ เป็นคนคุยหรือมีแฟนก็ได้นะคะ แต่ว่า ความรักเนี่ยมันต้องตัดสินใจนะคะ มีพระจันทร์ข้างหลังเนี่ย ความสัมพันธ์ของบางคนนะคะ ยังคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่นะคะ อาจจะยังไม่มีสถานะ หรือเป็นแค่คนรู้จักหรือเป็นเพื่อนกันนะคะ เราเองอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาด้วยนะคะ ทีเนี้ยมี1ดาบ แสดงว่า ปักนี้ค่ะ เราจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ เป็นการตัดนะ ตัดเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ซึ่งความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟเองอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งในโลกออนไลน์นะคะเนาะ ดาบคือการสื่อสารทางออนไลน์ค่ะ การสื่อสารออนไลน์ เว็บเดทนะคะ Instagram Twitter Messenger Facebook นะคะTinder ด้วยหรือเปล่านะคะ 1ดาบเนี่ยมันคืออะไรก็ตามที่มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เราเองอาจจะเลือกใครก็ได้แล้วนะคะ ในปักนี้ถ้า มีหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่ตัดสินใจเนาะ เราจะได้เริ่มต้นคุยนะคะTower ค่ะ การเปลี่ยนแปลง จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ สู่สิ่งใหม่ๆ อดีตที่ผ่านมาเจอความสัมพันธ์ที่ พลังงานส่วนใหญ่ของคุณนะเป็นออนไลน์นะคะ เป็นออนไลน์แล้วก็เจอความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้เปิดเผยอาจจะเป็นรักลับๆ Love Affair คุยกันรู้กันอยู่แค่2คนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ต้องการบอกใครก็ได้นะคะไม่ได้ไปแทรกใครหรอกแต่ว่าเป็นการพูดคุยกันเรียนรู้ศึกษากันนะคะรู้กันแค่2คนจนกว่าจะมั่นใจก็ได้นะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เราค่ะยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะยังคงเลือกยังคงคุยอยู่นะคะหลายๆคนอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงค่ะความสัมพันธ์ที่ลงหลักปักฐานเข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์นะคะคุยกันถึงเรื่องของอนาคตนะคะคุยกันถึงเรื่องของการซื้อบ้านการซื้ออสังหาริมทรัพย์เรือนหอนะคะเนี่ยคือมันใกล้ถึงฝั่งแล้วอะค่ะเราอะ ขาดแค่คนที่เราต้องเลือกนะคะคือคนที่ดีที่สุดนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะคะเป็นชาวต่างชาติหรือพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะเป็นชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ดูมีพลังเยอะนะคะแล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองเยอะ แล้วก็โฟกัสที่ความต้องการของตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะ The High Priestess ค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะบางคู่บางคนดีอยู่กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะเป็นคนที่ดูลึกลับค่ะเป็นคนที่ น่าค้นหานะคะดูเก็บความรู้สึกไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึก และดูเหมือนไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรือว่าอาจจะดูเย็นชาก็ได้นะคะเนาะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มาดเยอะนะคะเป็นคนมีฟอร์ม keep look นะคะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ เก็บความรู้สึกเก่งค่ะเนาะ คนคนนี้จะ ดูนิ่งๆนะคะเรื่อยๆซึ่งจะต่างกับคนราศีเมษนะคะที่จะเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนนะคะ ในด้านของความรู้สึกหรือความต้องการเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูกันจ้ะว่าคนคนนั้นนะคะคนที่ชาวธาตุไฟคนโสดกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย6ถ้วย3ดาบ10เหรียญ3ไม้ เดท คนคนนั้นของคุณนะคะ บางคู่บางคนเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกมานะคะ เขาเนี่ยไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเนาะสามดาบรักสามเศร้าเราสามคนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาไปไปกลับกลับนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าๆค่ะคนที่เคยคุยกันนะคะคนเก่าๆกลับมาวนเวียนแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าเพื่อนเก่าหรือคนรู้จักเก่าคนที่เคยเติบโตกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ได้นะคะมีเด็กๆเข้ามาพัวพันได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะสื่อถึงอะไรที่เคย อยู่ในอดีตนะคะกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเขาเนาะนะคะแต่ทีเนี้ยการกลับมาเนี่ยมันมีในเรื่องของเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วสามไม้เท้านะคะบางคู่บางคนนะคะคนคนนั้นของคุณเจอรักทางไกลนะคะดีลกับชาวต่างชาติรวมถึงรักทางไกลรักที่ต้องรอคอยรู้สึกห่างเหินนะคะรอคอยด้วยความหวัง นะคะ ซึ่งมี3คนในความสัมพันธ์เนาะ10เหรียญคนคนนี้นะคะเขาเองให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็นอยู่คือของครอบครัวนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็บางคู่บางคนนะคะคนคนนั้นเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ขาดเรื่องเดียวอะค่ะขาดเรื่องของความรักนะคะความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาให้มัน perfect นะคะ คนคนนี้ถ้ามองในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตแม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างมั่นคงแล้วนะคะเป็นคนที่มี passion เยอะแล้วก็เป็นคนที่เก่งนะคะลุยเก่งมีพลังนะคะ ทีเนี้ย เขาจะตามหาความรักความสัมพันธ์ที่ ต้องแสดงออกเท่าๆกันกับเขาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาอะค่ะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มานะคะจบเพื่อเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆนะคะยังคงเสียใจอยู่เนาะมี3ดาบนะคะ บางคู่บางคนที่เป็นรักทางไกลนะคะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะก็เลยเลือกที่จะตัดใจเดินออกมาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะว่าปักนี้ คนโสดชาวธาตุไฟจะมีใครเข้ามาขายขนมจีบบ้างไหมถ้ามีเขาจะเป็นคนลักษณะยังไงบ้างคะ3เหรียญ8เหรียญ The Wheel of Fortune 4ถ้วย อัศวินถือดาบ แม่หมอมองนะคะว่าปักนี้ค่ะคนที่จะเข้ามาเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนชอบทำงานนะคะเป็นสายลุยเป็นคนที่ชอบการแข่งขันชอบการ ลงแข่งนะคะแข่งขันเป็นคนที่ชอบที่จะเอาชนะ เป็นคนที่ชอบ ไขว่คว้าหาความสำเร็จนะคะ3เหรียญเขาเองอาจจะชอบทำงานชอบเรียนนะคะ เป็นช่วงที่เขาให้ความสำคัญกับการเรียนกับการทำงานของเขานะ มีอะไรหลายอย่างให้เขาต้องทำนะคะจะเป็นการ present งานมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้เขาทำเนาะนะคะหรือโครงงานโครงการทำกับเพื่อนนะคะหรือกับคู่ค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนเนาะThe Wheel ค่ะก็คือมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆของเขาเนาะคนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเลือกคน นะคะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่ มาเร็วไปเร็ว คือเขาจะเป็นคนที่ take action กับความสัมพันธ์เร็ว ทีเนี้ยพอ take action เร็วก็จะออกเร็ว นึกออกไหม มาเร็วไปเร็ว เพราะอะไรเลือกเยอะนะคะ สี่ถ้วยจะเป็นลักษณะของคนที่perfectionist นะ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นเนาะ ไพ่ภาพรวมของเขาเหมือนเขาเป็นคนที่เป็น perfectionist คนที่สมบูรณ์แบบ ชอบความสมบูรณ์แบบนะคะ เห็นไหม เขายังไม่เจอใครที่เขาถูกใจเลยสักคน คนที่มีอยู่ ตัวเลือกที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยถูกใจ พอมีคนเอายื่นมาให้นะคะ เข้ามาขอโอกาสคนนี้ก็ไม่ถูกใจนะคะ เป็นช่วงของการเลือกสรรคนเข้ามาในชีวิตนะคะ คนที่จะเป็นคู่ครอง คนจะเป็นคู่รักของเขาเนาะ คนคนนี้นะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาเองอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ คนหมู่มาก มีความสามารถในการสื่อสาร ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือรับราชการทหารตำรวจนะคะ หรือคนคนนี้ค่ะ เขาจะเป็นพลังงานของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็เยอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ ชอบทำงานอ่ะ คนคนนี้ชอบเก็บเงิน ชอบทำงาน ขยันนะคะ แล้วก็เขาจะเลือกคนที่ สามารถที่จะ เป็นคู่คิดให้กับเขาได้ นะคะ อยู่กับเขาเป็นคู่คิดให้กับเขา แล้วก็สนับสนุนสิ่งที่เขาชอบทำ นะคะ แต่อย่างที่บอก คนนี้ก็จะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอะไรอย่างหุนหันพลันแล่นได้ในบางครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาจะ take action ในความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้างเอ่ย The Chariot บางคู่บางคนนะคะ คนคนนี้เขาเองอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ รวมถึง เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะ เป็นหนุ่มรูปงาม สาวรูปงามนะคะ 1ไม้ 7ไม้ เราอาจจะเจอกับเขาในที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานอยู่เนาะ หรือว่าที่เรียนอยู่นะคะ เจอกันในที่ทำงานหรือที่เรียนนะคะ โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะคะ 7ไม้ 5ไม้ เด็กถือเหรียญ แม่หมอมองนะคะว่าการ take action ของเขานะคะ 1 คือเขาจะ ดูเราไปก่อน นะคะ เขาจะดูเราไปก่อน จากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง และจะพยายามเข้าหาเราเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกไม่ชอบเลยก็ได้นะ หรือว่าเคยเป็นคู่กัดกันมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ถูกชะตากันมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็การเข้ามาของเขาเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะของคนที่ มาแหย่เราทำให้เราโกรธ หรือว่าเป็นคนที่ คอยขัดเราอะนะคะเหมือนจะคอยขัดเรา หรือว่าชอบสร้างกำแพงขึ้นมา แหย่ให้เราโกรธนะคะ แต่ว่าเขาก็จะสนุก หรือว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย น่ารัก หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมาแบบหยอก มาหยอด มาแหย่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้ค่ะเขาจะแสดงออกชัดเจนนะคะ ที่แรกก็จะมาดูไปก่อนแล้วก็ ดูท่าทีเนาะดูเชิงนะคะ The Chariot มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเราก่อนนะคะแต่ว่าดูอยู่ห่างๆแล้วก็อาจจะ เข้ามาเหมือนเป็นกัลยาณมิตรของเราเนาะนะคะเนียนๆเข้ามาคุยคุยสักพักก็มาแหย่มาหยอดให้เราโกรธนะคะแล้วว่ามันจะทำให้เรามี passion นะคะตรงเนี้ย หนึ่งไม้อะทีเนี้ยพอเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคลิกกันแล้วนะคะเขาเองก็จะแสดงออกชัดเจนเลยนะคะ คนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ลุยไม่ว่าเขาจะเจอกับอุปสรรคอะไรหรือเรามีกำแพงอะไรก็ตามเขาก็จะฝ่าฟันนะคะแล้วก็จะพยายามที่จะทลายกำแพง หัวใจของเราเข้ามาให้ได้นะคะ เด็กถือเหรียญ ชอบนะ ชอบแล้วก็จะต้อง เอาชนะใจให้ได้ นะคะ เพราะคนนี้มีความมั่นคงมีความอดทนสูงแล้วก็อยากได้ต้องได้อะไรประมาณนี้ค่ะจะเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะ take action คือเขาจะอยู่กับเรายาวๆเลยถ้า เราคือคนคนนั้นที่ใช่สำหรับเขาจริงๆนะคะหนึ่งไม้คุยกันยาวๆคบกันยาวๆยั่งยืนนะคะ คือเขาจะทุ่มเท ทั้งหมด ที่เขามีอะค่ะให้กับเรานะคะ คนคนนี้เขาเองอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะในบางคู่บางคนในความสัมพันธ์เนาะหรือรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณเนาะนะคะ แต่งตัวดีจ้าทันสมัยนะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานเอาคำของ คนโสดชาวธาตุไฟปักนี้จะเป็นยังไงเอ่ย The Sun 8ถ้วย 4เหรียญ King of Swords 5ถ้วย แม่หมอมองนะคะว่า เราเองอะค่ะจะยังรู้สึกผิดหวังกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตอยู่ความรู้สึกในอดีตอะค่ะกับความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยมันยังคงสร้างความเสียใจหรือยังคงอยู่ในความคิดอยู่ในความรู้สึกของเราอยู่นะคะ เราเองบางคนนะคะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้วยเนี่ยก็คือความรักความชอบคือเราชอบเรารักมากเรารู้สึกว่าเราพยายามกับเขาเยอะพอเราทุ่มเทไปแล้วมันไม่เป็นดั่งใจที่เราต้องการเราเลือกที่จะตัดใจเดินออกมารักที่ไม่มีสถานะก็ได้เนาะไพ่ใบนี้ทีนี้พอเราเดินออกมาเนี่ย เรายังคงเป็นห่วงเขาอยู่หรือว่ายังคงคิดถึงคนเก่าๆอยู่แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะยังคงมีความแบบ น้อยๆดาวๆนะคะดูแบบ เหมือน ต้องการการเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่เนี้ยเราจะ ดูเขาไปก่อนนะแม่หมอรู้สึกงั้นคิงถือดาบคือจะใช้เหตุผลในการตัดสินคนที่เข้ามาค่ะ คือเราเองอาจจะตั้งกำแพงสูงก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมแล้วเขาก็ต้องลุยเข้ามาให้ได้ คือคิงถือดาบจะเป็นลักษณะของการใช้เหตุผลภายนอกอาจจะดูดุนะคะดูแบบดูดุดูแบบดูพูดจาตรงไปตรงมาดูแบบมีหลักการดูแบบใช้เหตุผล มีจุดยืนของตัวเองอะค่ะเราจะแสดงจุดยืนให้เขารู้นะคะว่าเราต้องการอะไรค่ะในปักนี้เนาะนะคะคือเราอาจจะเคยเจ็บมาเยอะอะมันเป็นเรื่องปกติที่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเจ็บเคยเสียใจมาเยอะในอดีตเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังเหนื่อยนะคะแล้วก็ อยากที่จะ ปกป้องตัวเองก่อนนะคะการที่เราถือดาบขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบโอเค เราจะไม่ให้เขาเข้ามาง่ายๆหรอกเราจะดูเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แสดงให้เขาเห็นค่อยๆลดกำแพงลงอะค่ะ แสดงให้เขาเห็นว่าเราต้องการอะไรแล้วต้องการคนแบบไหนอย่างชัดเจนเราจะบอกเขาชัดเจนนะคะ คือ สิ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เราค่ะต้องแสดงออกแบบนี้อะค่ะ เพราะว่าเราต้องการตามหา คนที่จะมาเป็นแสงสว่างในชีวิตให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะแสงสว่างแบบ มาจริงอะไม่เอาเล่นๆไม่มาหยอดๆแล้วจากไป ไม่มาหายหายหรือว่าทำให้เราเสียใจ เพราะว่าเรารักแล้วเราทุ่มเทเราถ้ารักใครเราทุ่มเทเราจริงจังเราจริงจังจริงๆเพราะฉะนั้นThe Sun เนี่ยมันเหมือนกับ อะไรที่ยั่งยืนมั่นคงยืนยาวอะไรที่ จริงจังจริงใจอะไรที่ เป็นแสงสว่างที่มาแบบ เติมเต็มชีวิตของกันและกันเพราะฉะนั้น ถ้ามาเล่นๆเนี่ยเราอาจจะไม่คุยด้วยก็ได้ นะคะ คิงถือดาบ แบบว่า ยกดาบใส่เลยอย่างเงี้ยหรอหรือเปล่านะคะเนี่ยคิงถือดาบเนี่ยคือคุยได้นะแต่แบบลดกำแพงยากเลยแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะคือกำแพงคุณสูงมากปักเนี้ยรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะต้องลุยหน่อยนะซึ่งเขาก็เป็นสายลุยอยู่ด้วย <laughs> เห็นไหมคะสายสู้นะจ๊ะสายสู้เลยนะจ๊ะก็ ลุ้นๆดูนะคะพลังงานของคนที่จะเข้ามาเพิ่มนะคะเป็นชาวธาตุไฟเดียวกันกับคุณนะคะ The Sun เนาะพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาถามไพ่ Oracle กันดีกว่าว่า Oracle เขาอยากที่จะแนะนำอะไรคนโสดธาตุไฟบ้างคะ First light beginning a new cycle far away places get ready for new horizons Clear the air Oracle เขาอยากจะบอกนะคะว่า ตอนนี้ ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าเราอยู่ใน ที่แห่งหนึ่งที่ มันเต็มไปด้วยอะไรแบบหม่นหมองหรือความรู้สึก เสียใจความรู้สึกหดหู่ความรู้สึกผิดหวังกับเรื่องราวในอดีต หรือตอนนี้ก็ได้นะคะคือ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะความรู้สึกเนี้ยมันจะจางไปมันจะหายไปนะคะ ขอให้เราอะเตรียมพร้อมกับอะไรใหม่ๆที่กำลังจะมานะคะอะไรใหม่ๆหรือคนใหม่ๆหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นการเริ่มต้น สู่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ สู่วงโคจรใหม่ๆชีวิตใหม่ๆของเรานะคะ อย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆหรือว่าอย่าทำให้ตัวเองค่ะรู้สึก ลบหรือรู้สึกดาวนะคะ สักวันหนึ่งค่ะความรู้สึกที่เคยเสียใจหรือเจ็บปวดในอดีตมันจะหายไปนะคะ บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แต่เวลาค่ะเขาจะช่วยเยียวยาเราเองเนาะ อ่ะเรามาถามไพ่ Lovers กันดีกว่าว่า Lovers เขาอยากจะบอกอะไร กับเราบ้างคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Romance Cupid's Arrow Strikes เขาบอกนะว่า ตอนนี้คุณกำลังจะเจอความรักที่โรแมนติกนะคะกามเทพเขาได้แผลงศรแล้วนะคะอยู่ที่ตัวเราแล้วแหละว่าเราพร้อมที่จะต้อนรับคนใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้เราเองสามารถเลือกได้ค่ะ เราทุกคนสามารถเลือกทางเดินในชีวิตของเราได้ คนที่จะเข้ามารวมถึงการดีไซน์การออกแบบความสัมพันธ์ให้เป็นไปในรูปแบบไหนเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยตัวของเราเอง นะคะ ขอแค่เราเปิดใจ นะคะเปิดใจที่จะพร้อมรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ Lovers อยากจะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้ ชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะคะหากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะไว้เจอกันปักหน้านะคะสวัสดีค่ะ